สามชิ้น
Made for you.
เอาเป็นสามชิ้น สามชิ้น
Look at me.
สามชิ้น
I was made for
ห้าสิบบาท
Look and
มื้อนี้พาออกมาทางตลาดแถวสว่างแดนดิน อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร อันนี้เป็นตลาด ตลาดโต้รุ่ง ตลาดยามค่ำยามแลงของสว่างแดนดิน อันนี้ตลาดนี้จะอยู่หน้าไปรษณีย์สว่างแดนดิน ของอยู่ของกินต่างต่างก็จะมีตั้งแต่ของสำเร็จรูป พวกต้ม พวกแกง พวกผัด พวกทอด แล้วก็มีพวกข้าวต้มขนม เพียบอยู่ในตลาดนี้ ตลาดนี้เปิดตั้งแต่เวลาสิบสามนาฬิกาเป็นต้นไป ตั้งแต่บ่ายสามโมงนั่นล่ะ เอาง่ายง่าย แล้วก็เพิ่นก็ได้มาตั้งแผงตั้งหยังอยู่นี่ล่ะ นี่ตลาดนี้เป็นตลาดโต้รุ่งขายทุกมื้อ บ่มีว่าวันหยุดราชการก็แล้วกัน ของอยู่ของกินครบครัน บ่ว่าสิเป็นของพื้นบ้าน ของตลาด ของอิหยัง ของต่างต่างนานาจั่งซี้ ยามค่ำยามแลง สำหรับคนที่อยู่ในเมือง คนใดที่บ่ได้เฮ็ดอาหารกิน แล้วก็อยากซื้อไปเฮ็ดกินหรือว่าของต่างต่างมีครบครันอยู่ในตลาดนี้ เอาภาพบรรยากาศยามค่ำยามแลงมาให้เบิ่งกันในตลาด นี่คือตลาดแถวหน้าไปรษณีย์สว่างแดนดินนั่นเอง การซื้อการขายคึกคักดี เพราะว่าเมืองสว่างแดนดินเรามันเป็นเมือง เมืองใหญ่ แล้วก็ของอยู่ของกินบ่อึดบ่อยาก หาอยู่หากินในตลาดนี้ ผู้คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกันยามค่ำยามแลง ตลาดนี้ เอา เดี๋ยวสิพาเข้าไปข้างในครับผม เข้ามาโซนนี้ก็สิเป็นพวก เข้ามาเริ่มแรกแรกนะพี่น้อง ก็มีของซื้อของขายอยู่ทั่วไปนั่นล่ะ ว่าสิกินหยังในตลาดนี้มีเบิด มีครบทุกสิ่งทุกอย่าง ผู้คน ผู้ใช้แรงงาน แล้วก็ผู้เพิ่นอยู่บ้านไกลหรือว่าคนสัญจรไปมาก็ได้มาออกมาซื้อมาจับจ่ายจั่งซี้ล่ะ ตลาดนี้อยู่ติดถนนเลย อยู่ติดถนนหน้าไปรษณีย์สว่างแดนดินใต้สะพานลอยแถวนี้ นี่ก็เป็นร้านพวกข้าวแกง อาหารสำเร็จรูปพี่น้อง ไปซื้อไปกินบ้าน ห่อ กินบ้าน อาหารต่างต่างบ่ว่าอยากสิกินหยัง อันนี้เป็นผักสดสดพี่น้อง ครบครันอยู่ในนี้
สะตอก็มีนี่ ตอ
ข้าวต้มขนมครบครัน บ่ว่าจะเป็นพวกปลาเผา เต็มอาญะอยู่นี่ อันนี้เป็นขนมพี่น้อง ของหวานสำหรับคนที่มักของหวาน ก็มีคือกันครบ บ่อึดบ่อยาก ให้ว่าจั่งซั้น
ไอ้ซุปหางวัว อันนี้ตีนวัว อันขึ้นชื่อของสกลนะเนี่ย พวกนี้พวกตีนนี่ขึ้นชื่อของสกลเนาะ อันนี้ซุปหางวัว ชุดละห้าสิบบาท อันนี้ตีน มีน้ำจิ้มหน่อย
เซตครีมค่ะพี่ยี่สิบบาทนะคะ
ขอบคุณครับ เขาเรียกอะไรนะ
อ่า เป็นเซตนึ่งกินคลีนค่ะพี่
อืม อ๋อ ไอ้พวกไอ้
มีมีฟักทองมีกล้วยต้มมีมันส้มมันเหลืองนึ่ง
ผักใช่ไหม อ๋อ อืม
นึ่งทั้งหมดค่ะ
นึ่งเหรออ๋อนึ่งเอา
ใช่ค่ะ
อืม อ๋อเป็นพวกมัน
แต่ว่าจะมีกล้วยอย่างเดียวที่ต้มเพราะว่าต้มทั้งเปลือกมันจะเป็นยา
อ๋อ มันเป็นยา
ราคาก็บ่ได้แพงเลยเดะพี่น้อง ราคาเนี่ย
อ๋อ ต้ม
อ่ะมันขึ้นละอองมันร้อน
มีฟักทอง อืม
แพ็คใส่กล่องมันร้อน
นี่คือน้ำ น้ำ
น้ำฟักทองมีนมกับไม่นม
อ๋อน้ำฟัก อ๋อ อ๋อ โอเคครับ
เอาง่ายง่ายว่าพอซื้ออยู่ซื้อกิน
ขอบคุณครับ มีผักสุก ทำเลยครับ
จ้า
ขนมเบื้องมา เขาเรียกขนมขนมเบื้อง
ขนมเบื้องค่ะ
อันนี้ไง
อันนั้นโตเกียว
ก็เหมือนกัน อันนี้อะ
อันนั้นแพนเค้ก
อืม โต้รุ่งสว่างแดนดิน จะมีปลา เขาเรียกปลาอะไรนะ ปลากด ปลากดกับเห็ด ปิ้งละเท่าไหร่
เจ็ดสิบบาท
เจ็ดสิบบาท ปลากดนะ อันนี้หน่อไม้ก็มีสดก็มี โอ้เห็ดก็มีแบบนี้ก็มีนะ อืม อ๋อนึ่งเหรอ นึ่งเห็ด นึ่งเห็ด อันนี้สด อันนี้นึ่ง นี่เห็ด โอ้เห็ดสดๆ เห็ดอะไรนะ เห็ด ไข่ อันนี้ก้อยหอยก็มีเนาะ ก้อยกุ้งก้อยหอย เอาชุดละเท่าไหร่นะ
ชุดละห้าสิบค่ะนี่สี่สิบค่ะ
ห้าสิบ อ๋อห้าสิบ สี่สิบ อันนี้ก้อยหอย
ได้ได้บ่หลายบ้านอะไรบ่หลาย บ้านหมู่บ้านคือเจ้า
บ่ว่าสิเป็นของบ้านของป่าของอะไรที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นี่พี่น้อง แกงหน่อไม้ แกงหวาน แกงหวาย แกงนั้นแกงนี้ ครบครัน บ่ว่าข้าวต้มขนม ทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้ล่ะ หลายอีหลีพี่น้อง ออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน
เดี๋ยวมาอุดหนุนอยู่
อันนี้
ไม่ได้มาเขาอยู่ในออฟฟิศ หมดไหม กี่ใบเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยกี่ใบ ไม่ได้เหมาถาม
เหลือประมาณสามร้อย
สามร้อยเหรอเอามากี่ร้อยหนูเอามากี่ร้อยเนี่ย หกร้อยเลยเหรอ โอเคหมดหมดเหลือหมด หาตลาดก่อน <laughs> ถ่ายรูปก่อนเอาเลยครับทำเลย กะเพราขนมจีบ มาถ่ายตลาดก่อน โต้รุ่ง รุ่งสว่าง หอยก็มี กุ้งก็มี ก้อยกุ้ง
แม่นว่าเจ้าของเฮ็ดไว้แล้วลืมเอามามันหั่นนะ มาแถมมาแถม
บรรยากาศคึกคักดี พี่น้อง อันนี้เป็นตลาดโต้รุ่งในสว่างนี่ล่ะ ผู้คนก็ออกมาจับจ่ายใช้สอยกัน มาหาซื้ออยู่ซื้อกินคึกคักดี ตลาดนี้ขายไปจนฮอดพู้นล่ะพี่น้อง สองสามทุ่มพู้นล่ะ เอาจนลูกค้าเบิด เอาจนผู้แขกไปไทมานั่นน่ะเบิดพู้นล่ะ ตลาดแล้วก็ผ่านไป คนสัญจรผ่านไปผ่านมาก็จอดซื้อกับข้าวกับน้ำจั่งซี้ล่ะ จอดซื้อจอดพักซื้อกับข้าวกับน้ำก่อนสิเข้าบ้านเข้าเมืองเข้าเรือนจั่งซี้
เอายายเอาเอายายไปออกกล้อง
เอาง่ายง่ายว่าตลาดหม้องอื่นมีอันใด ตลาดนี้มีครบเบิดอยู่ในตลาดนี้
หมูยอ ยอขายไงเนี่ย
สามห้าสามแท่งร้อยค่ะ
สามสิบห้าสามอันร้อย
ค่ะ แต่
มีอะไรบ้างเนี่ย
ลาบเป็ดต้มเป็ดครับ
ลาบเป็ดต้มเป็ด
เอาครับผมเรียบร้อยได้กับข้าวแล้วพี่น้องบัดทีนี้สิลาเมือกลับบ้านก่อนโอเคครับ
I was made for you, made for you, made for you. I was made for you. Look at me.